ครับเราก็จะทะลุมาแล้วนะครับนี่ตรงนี้ก็ทะลุออกมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับทะลุออกมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นชั้นแรกนะครับในชั้นที่สองอยู่นู่นครับ นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆน้องๆ เนี่ยทางลงทางไปเอานะครับ ผมบอกว่าซาเล้งไม่สามารถมาได้นะครับดูครับดูก้อนหินนะครับ แค่เข้าด่านแรกก็ลำบากแล้วครับ ถ้าน้ำท่วมถึงตรงนี้ก็เข้ามายากเลยใช่ไหมเบียร์
เข้าไม่ได้
ไม่รู้จะเข้าไปทางไหนนะ ต้องเอาเรือนะครับ ใส่ต้องได้ขี่เรือนะครับ นี่ครับ
เรืออย่างเดียวแล้วน้ำมา
น้ำมาต้องใช้เรือนะครับ
นี่ไงฐานป่าไม้
อ๋อ นี่ครับ คือทางเข้านะครับว่ามันยากลำบากขนาดไหนนะครับกว่าจะได้การลานสวยๆให้ เพื่อนน้องๆนะครับ ใครสนใจก็ ต่อน้องเวียได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เจอ ต้นลานแล้วนะครับเดี๋ยว